เห็น Assassin หนังยัง
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู อ่าสวัสดีครับผมคือนาย อ่าวันนี้มาเล่น Sniper Elite นะฮะ เออ วันนี้จะมาเจอบอสไอหัวปืนกลนะฮะเอ้ยไม่ใช่ไอตัวปืนกลนะฮะ นะ ช่วงนี้ อ่า เอ้ย น่ากลัวมากครับเกมนี้ เฮ้ยหลงทางเอ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยไปทางไหนวะเมื่อกี้อืม ทางไหน เอ้ยอยู่ไหนวะเดี๋ยววะเดี๋ยววะ เอ้ยไปทางนู้นนี่วะเออ ไม่มีอีกแล้ว เออ นี่ เฮ้ยเสียงน่ากลัวมากครับช่วงนี้ คุณอาจจะไม่ได้ยิน เฮ้ยตัวอะไรอะระเบิดเลยอันนี้ปล่อยแม่งไปเถอะครับอืม นี่ครับเราไม่ถึงกับตาย เนี่ยยิง หลบหลบ เฮ้ย ไอผีบ้า เฮ้ย เออนี่ จุดพลุให้เลยปุ่ม ไม่มีอีกแล้ว เนี่ยตัวนี้ยิงยากครับแม่งแกว่งแขน แกว่งระเบิดครับ เฮ้ย ทดสอบครับว่ากระตุกหรือไม่ เออ เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถูกทางตันอืมกลับก่อนกลับก่อน เสียงมันมาจากไหนวะ เออฮะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เล็งครับต้องเล็งต้องเล็ง ฉากนี้ต้องไม่พลาดโอ้โห น้ำแดงพุ่ง เออ แม่งระเบิดจากไหนวะ นี่นี่นี่ โอ้ย โอ้ย สะดุ้งสะดุ้ง มันอะไรกันแถวนี้ฮะ มันมาจากไหน มันมาจากไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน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  ตัวอะไรวะ อันแน่ เจอเป้าหมายแล้วหัวหน้า ยิงนี่อือหือเข้าหัวต้องยิงหลายรอบครับตัวนี้ เออ เนี่ย ไอหัวไอปืนกลนาซีเอ้ย อือ โอ้โหลวกหน้าอือหือ อือหือ อึดมากตัวนี้ โอ้ย ขยับขยับ ขยับเข้ามาได้ไหมตายแล้ว อ่าก็ทดสอบเพียงเท่านี้นะฮะ